สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในช่วงนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ดูเหมือนว่าเราจะพูดเรื่องราวการเมืองกันบ่อยนะครับผมโดยเฉพาะเรื่องราวสงครามรัสเซียยูเครนนะเนาะแต่ในวันนี้เองเนี่ยนะครับผมเรายังอยากจะพูดถึงการเมืองโลกอยู่นะครับผมแต่เราจะขอแบบว่าโยกย้ายส่ายสะโพกกันสักนิดหนึ่งนะครับไม่พูดถึงยูเครนหรือรัสเซียบ้างละเรามาพูดถึงคู่ big big กันดีกว่านะครับผมจริงๆยูเครนกับรัสเซียก็ big แล้วนะครับแต่เอาเป็นว่าวันนี้เราจะพูดกันถึงเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองของโลกเลยนะครับศัตรู number one ของอเมริกาเนี่ยหลายๆคนคิดว่าเป็นรัสเซียแต่จริงๆไม่ใช่ศัตรู number one จริงๆของอเมริกาเนี่ยนะครับผมคือจีนนั่นเองครับและในวันนี้เนี่ยเรามีภาพภาพหนึ่งให้ทุกคนดูที่สามารถอธิบายได้เลยว่าทำไมในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมถึงเริ่มมีความขัดแย้งกันระหว่างอเมริกากับจีนมากขึ้นถึงแม้ว่าสองประเทศนี้เนี่ยจะมีความผูกพันกันอย่างเยอะมากนะครับสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหจีนนี่เป็นมิตรกับอเมริกามากๆเลยนะครับแต่ช่วงหลังๆเนี่ยเมื่อจีนเริ่มเติบใหญ่เมื่อจีนเริ่มเข้มแข็งขึ้นมาเนี่ยนะครับเริ่มจะยืนได้ด้วยขาของตัวเองเนี่ยความขัดแย้งเนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้นเลยนะครับผมการเติบโตอันแสนรวดเร็วของจีนเนี่ยเริ่มจะมาข่มอเมริกานะครับและสุดท้ายเนี่ยก็นำไปสู่สงครามเศรษฐกิจสงครามการค้านะครับผมการตั้งกำแพงภาษีต่างๆเข้าด้วยกันทำไมอเมริกาถึงกลัวจีนขนาดนั้นล่ะครับท่านผู้ชมลองมาดูภาพนี้สิครับผมภาพนี้เองเนี่ยนะครับพูดถึงคู่ค้าของประเทศจีนนะครับผมในช่วงปี สองพัน เนี่ยนะครับโอ้ยจีนยังไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากถูกไหมแผนที่เนี่ยสีแดงๆเนี่ยนะครับคือคู่ค้าของจีนในยุคนั้นนะครับผมอ่ะสีน้ำเงินคืออเมริกาครับแต่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยนะครับช่วงเวลาเพียงแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้นเองที่จีนได้เติบโตอย่างรวดเร็วนะครับการส่งออกอะไรต่างๆเนี่ยพุ่งสุดๆเลยนะครับการเติบโตของจีนนะเขาเรียกว่าเป็นปาฏิหาริย์เลยนะจะโตอะไรเลขสองหลักกันทุกปีถูกไหมนะครับผ่านมา ยี่สิบ ปีเนี่ยคู่ค้าของจีนนั้นขยายไปทั่วโลกนะครับผมและจีนเองเนี่ยก็เป็นแรงงานของโลกถูกไหมเป็นโรงงานของโลกอ่ะของคือจีนมันถูกมากๆนะครับทำให้จีนเนี่ยได้ดุลการค้าจากหลากหลายประเทศเยอะมากๆนะครับและจีนเนี่ยก็เติบโตร่ำรวยขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมอเมริกาเห็นดังนั้นเนี่ยโอ้ตำแหน่งเจ้าโลกเนี่ยถึงแม้ว่าตัวเองจะยังครองตำแหน่งอย่างเหนียวแน่นอยู่เนี่ยนะครับแต่หลายๆอย่างเนี่ยมันก็เริ่มไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับเรียกได้ว่ารอยร้าวของมหาอำนาจเนี่ยเริ่มแตกออกให้เราได้เห็นนั่นเองก็เลยทำให้เกิดออกมาเป็นสงครามการค้าอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยแหละครับแล้วนอกจากเรื่องคู่ค้าเนี่ยมีเรื่องอะไรอีกนะครับผมที่เริ่มสั่นคลอนอเมริกานะครับอีกเรื่องสำคัญเลยเนี่ยนะครับผมที่มองข้ามไปไม่ได้เลยก็คืออำนาจทางการเงินครับอำนาจทางการเงินคืออะไรนะครับผมอเมริกาเองเนี่ยมีเงินดอลลาร์ถูกไหมแล้วเงินดอลลาร์เป็นเงินที่แบบใช้กันทั่วโลกอะครับผมเวลาจะซื้อนู่นซื้อนี่เนี่ยโอ้โหต้องใช้เงินดอลลาร์หมดนะครับแล้วยิ่งมีข้อตกลงกับทางตะวันออกกลางถูกไหมจะซื้อขายน้ำมันเนี่ยก็ต้องใช้ดอลลาร์นะครับทำให้ global reserve currency เนี่ยนะครับผมหรือว่าสกุลเงินสำรองของโลกเนี่ยนะครับอเมริกาเนี่ย ยู เอส ดอลลาร์นะกินสัดส่วนนะณปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยกินสัดส่วน ห้ ห้าสิบแปดจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันเนี้ยลดมาแล้วนะครับผมสมัยก่อนเนี่ยหากย้อนกลับไปในปี สองพันนะเงินดอลลาร์กินสัดส่วน เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเยอะมากๆนะครับคราวนี้ก็เริ่มเห็นแล้วว่าโอ้ยอำนาจของดอลลาร์เริ่มเสื่อมคลายลงมาเรื่อยๆจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แม่งแบบเยอะชิบหายเลยนะเยอะสุดๆนะถูกป่ะคือแบบแทบจะ dominate ทั้งโลกอยู่แล้วอะแบบ global reserve currency ดอลลาร์ปาไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเอ้ยเยอะจะจัดนะครับแล้วก็อ่ะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆตอนปัจจุบันเนี่ยเหลือ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จีนเองเนี่ยนะครับผมมาเริ่มในปี สองพันสิบหก นะครับมีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ณ ปัจจุบันนี้เองเนี่ยก็เติบโตอย่างรวดเร็วนะครับมาที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับถามว่ายังห่างไกลกับอเมริกาไหมเนี่ยถือว่าห่างไกลมากๆนะครับแต่มันก็ไม่ใช่สัญญาณที่ดีเพราะว่าจีนเนี่ยมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆไงวันนี้อาจจะแค่ สองจุดเจ็ด นะครับผมเดี๋ยวอีก สิบ ปีเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำไงอะอเมริกาอาจจะลดเหลือ สี่สิบ เห็นไหมช่องว่างมันแคบลงแคบลงเรื่อยๆนะครับและโดยปกติแล้วเนี่ยพวกแบบ reserve currency ส่วนใหญ่อะก็เป็นพรรคพวกอเมริกาทั้งนั้นเลยนะครับผมอย่างในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อเมริกา ห้าสิบแปดจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ จีนอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ที่เหลือเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับยูโรเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเงินเยนของญี่ปุ่น ห้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเงินปอนด์ของอังกฤษ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเห็นปะเงินตรงเนี้ยอ้าวพรรคพวกอเมริกาหมดเลยนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่ามีเงินอื่นๆอีก สามเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้แต่โดยรวมเนี่ยก็คือเหมือนฝั่งโลกตะวันตกอ่ะคุมการเงินโลกมาโดยตลอดแล้วจีนเนี่ยโอ้โหเพิ่งจะเริ่มพังงาดขึ้นมานะครับแทนที่จะปล่อยให้ยิ่งใหญ่อ่ะโอ้โหควรตีให้ลงก่อนถูกไหมจะปล่อยให้ยิ่งใหญ่เนี่ยเดี๋ยวมันยากแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของการเงินเนี่ยนะครับจีนเองเนี่ยก็ไปเกาะกลุ่มกับแบบประเทศใหญ่ๆที่แบบมีประชากรเยอะๆเนาะอย่างกลุ่มบริกอย่างเงี้ยนะครับผมก็มีจีนอินเดียมีเซาท์แอฟริกามีรัสเซียมีบราซิลอย่างเงี้ยนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็ช่วยเพิ่มอำนาจทางการเงินนะแล้วพวกเขาก็สร้างธนาคารของตัวเองขึ้นมาลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์นะก็ทำให้อำนาจทางการเงินของอเมริกาเริ่มเสื่อมคลายลงเรื่อยๆนะครับอันนี้แหละก็เลยเกิดเป็นประเด็นกันขึ้นมานะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่สำคัญเลยเนี่ยนะครับก็คือโลกในยุคนี้เองเนี่ยไม่ได้เหมือนโลกในยุคก่อนแล้วนะครับการจะไปเปิดสงครามอะไรเนี่ยยิ่งเป็นแบบฝั่งโลกตะวันตกจะไปเปิดก่อนนะไม่ได้นะครับผมเปิดก่อนนี่เสียหน้ามากๆเลยนะครับถ้าไม่มีเหตุผลคู่ควรถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมการจะสู้กันเนี่ยมันรบกันผ่านอย่างอื่นซะมากกว่าแล้วบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าลองมาศึกษาดูสงครามเศรษฐกิจสงครามการเงินเนี่ยดุเดือดไม่แพ้ฮอตวอร์เลยนะครับผมผลกระทบอาจจะไม่ได้เห็นคนยิงตายอ่ะแต่มันเห็นคนที่ต้องทุกข์ทนจากไอ้เงินตรงเนี้ยเยอะมากประเทศพังมาแล้วหลายประเทศมากๆจากผลของสงครามเศรษฐกิจนี้นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าสิ่งที่อเมริกาต้องการเนี่ยถ้าถามตัวผมเองนะครับผมผมคิดว่าอเมริกาเองเนี่ยคือเขาไม่ได้ต้องการจะแบบบึ้มจีนให้หายไปหรอกมันทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วไงถูกไหมยังไงจีนก็ไม่หายไปจากโลกแน่ๆอเมริกาต้องการจะให้จีนเนี่ยแบบเป็นมิตรกับอเมริกามากขึ้นนะครับผมต้องการอาจจะอยากได้ผู้นำคนใหม่ไหมหรือว่าอยากจะได้แบบ policy แบบใหม่นู่นนี่นั่นแต่แน่นอนแหละมันก็ดูจะไม่ใช่เรื่องที่แบบจีนจะทำตามอเมริกานะครับจีนเองเนี่ยก็เอาเราเติบใหญ่แล้วว่าเราไม่ต้องฟังพี่ใหญ่แล้วนะครับถึงเวลาที่เราจะเป็นพี่ใหญ่ของตัวเองแล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าทำให้สงครามการเงินเนี่ยดุเดือดมากๆเลยอันนี้ผมเองก็ พูดแบบสรุปๆมาให้นะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ และตัวผมเองเนี่ยก็พยายามศึกษาอยู่ถามว่าผมเก่งหรือยังผมบอกเลยว่าผมเองเนี่ยยังมีความรู้แบบหางอึ่งนะความรู้น้อยมากนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คิดว่าอ่ะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นการทบทวนตัวเองด้วย แล้วก็ได้เล่าเรื่องดีๆให้กับทุกคนฟังนะครับก็รู้สึกดีใจมากๆเลย ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วย แต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burnout นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียน หนึ่ง ปีนะครับผม เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท ถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทกับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ M Y S T E R Y W แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ